ใจอุทิศญาติโยม ถ้าเราทำบุญไม่ได้อธิษฐานทำทานไม่ได้อุทิศ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับผู้รับชมทางช่อง
เหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นญาติเป็นมิตรนะไม่ได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา
ตามห้อยอารยธรรมช่องอีสานเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับ
แต่วันนี้ถือว่าบุญมาหาพระมาโปรดพี่น้องญาติโยม
เมื่อนี้สินะนำภาพพี่น้องนะครับมา ทำบุญนะครับผ้าป่าโรงพยาบาลอำเภอบ้านไผ่นะครับ
บุญรวมทัพอเนกบาทรวมใจ
กองละเก้าร้อย
ต้นดอกไม้กับต้นผ้าป่าที่ทำมาแล้วเนี่ยก็นำไปรวมกันไว้ที่ข้างโรงพยาบาลนั่นแหละจ้ะ
เป็นโรงพยาบาล ประจำอำเภอบ้านไผ่ นะครับพี่น้องครับกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เนี่ยจะได้ถ่ายรูปถ่ายภาพ
นะครับเมื่อนี้ อ่าผมกับอาจารย์สมชัยก็เลยว่าสิมาทำบุญนะครับในส่วนของในวันนี้นะครับ
พระเจ้าพระสงฆ์พระเถรานุเถระ แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็อยู่ทางโน้นนะพระ
เป็น กองทุนนะครับผ้าป่าสมทบทุนนะครับการสร้างโรงพยาบาลอำเภอบ้านไผ่นะครับ
เต็นท์กองในการทางฝั่งโน้นน่ะ ยังพอมี
ซึ่งตอนนี้กำลัง
ที่ญาติโยมจะได้นั่ง
อยู่ในการนะครับในส่วนของดำเนินการก่อสร้างนะครับ
เนาะ
ที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็เลย
ทราบว่า
ขาดงบประมาณ
ภาคกลางวันจะมีลำวงย้อนยุค
ส่วนหนึ่งนะครับก็เลย อ่าเพิ่นก็เลยขอ
เพื่อหาทุนทรัพย์สร้างโรงพยาบาลว่าอย่างนั้น
อ่าทำเป็นผ้าป่า นะครับให้พี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่นะครับร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เพื่อที่จะอ่ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของการ
ก็ญาติโยมจะได้
สร้างนะครับโรงพยาบาลบ้านไผ่ให้สำเร็จนะครับ
คืออันไหนที่ เราพอจะหาทุนทรัพย์
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในครับแต่ว่าโรงทานหลายหลายครับพี่น้อง
ในการแสดงออกในการสร้างได้นะ เนี่ยเขาก็จัดมาเนี่ยก็มีลำวงย้อนยุครู้สึกว่า
<laughs> โรงทานหลายครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในครับผม
อาจจะเป็นทางแคนเหนือพาเพลิน ญาติโยมจะช่วยอุดหนุนนะ จะเป็นในรูปแบบบัตรปีกบัตรเหมาเนี่ยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ไม่มีการหักค่าใช้จ่าย เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ก็จะเป็นทุนทรัพย์ในการจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ เนี่ยวันนี้
นี่ก็กำลังสร้าง
ถือว่า
ครับ
ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ย
อันนี้คือเป็นอีกอาคารหนึ่งนะครับที่
ที่นำต้นดอกไม้ที่นำต้นผ้าป่ามาทอดเนี่ย
อยู่ในช่วงของการดำเนินการก่อสร้างนะครับ
ก็ถือว่าได้งัดของดีของแต่ละชุมชนลงมาโชว์
ที่ยังไม่แล้วเสร็จ แต่ว่ากับมีส่วนหนึ่งอาคารที่แล้วเสร็จแล้ว เพราะว่า
ถือว่าวันนี้ได้จัดหนัก
อ่าโรงพยาบาล บ้านไผ่นะครับย้ายผู้ป่วยเข้ามาตั้งแต่วันที่
ได้จัดเต็ม
สิบเก้าพฤศจิกายนครับพี่น้อง
ถือว่าวันนี้เป็นบุญเข้มบุญขัง
แล้วก็มี อ่าในส่วนของ
บุญดังบุญดี
ส่วนที่จะต้อง
ถือว่าเป็นบุญที่มีพลังพุทธานุภาพนะพี่น้องญาติโยม
เป็นการ สร้างเสริมนะครับแล้วก็ อ่าเพื่อที่จะให้บุคคลนะครับ
นะก็ขออนุโมทนา
ผู้ที่มาใช้บริการโรงพยาบาลบ้านไผ่นะครับ
สาธุบุญ
ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับพี่น้อง
นะญาติโยมพี่น้องญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนบุญทุกท่าน นะพี่น้องญาติโยมที่มาจากสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเหนือบ้านใต้ บ้านซ้ายบ้านขวาบ้านนอกบ้านในบ้านใกล้บ้านไกล
ง่ายอยู่เลยเนาะ
นะนี่ก็ถือว่าเป็นบุญอีกแผนกหนึ่งนะญาติโยม เราไม่ได้ไปทำบุญที่วัดนะเรามาทำบุญที่โรงพยาบาล ไม่ได้ไปทำบุญที่วัด แต่พระที่มาที่โรงพยาบาลนี้โอ้ยมากกว่าเก้าวัดอีก แต่เพราะฉะนั้น เรามานอบนบจบนิ้ว เรามาจบหัวจบเก้าเรามาจบศีลจบทานจบการกุศลกัน นะเราไม่ไม่ได้ไปทำที่วัดมาทำที่โรงพยาบาล นะพระที่อยู่ที่โรงพยาบาลนี่เยอะนะล้วนแต่พระเถรานุเถระทั้งนั้น
เดี๋ยวเราไป
แต่เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญขอขอบคุณบุญรักษา
ทางนู้นจะเป็นโรงทานนะครับพี่น้อง
แต่ญาติโยมบางท่านบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องทำบุญ อาตมาจะเอาย่อๆเข้าใจง่ายๆนะบุญเนี่ยเป็นพลังงานพี่น้อง
อันนี้เรา
มีพลังดึงดูด
นี่ไงเราบริจาคตัวนี้ตะสน
เพื่อที่จะนำความเจริญมาสู่ชีวิตเรา
มีห้องบริจาคยี่มึง
ถ้าบุญเรามากอุปสรรคในชีวิตของเราก็น้อย
นะครับพี่น้อง
นะแต่ถ้าบุญเราน้อยอุปสรรคในชีวิตของเราก็มาก แต่ถ้าวันไหนบุญได้อ่อนกำลังลงเนี่ย
ไป
บาปที่เคยทำก็จะได้ช่อง
บริจาค นี่นี่นี่
นะอย่างเช่นเจ็บไข้ได้พยาธิเนี่ยหมดอำนาจวาสนา นะแม้แต่ ยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยก็
รับบริจาคนะครับ
หมดไป
คนคือหลาย
เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาเสริมบุญพี่น้องญาติโยมมาเสริมบุญสร้างบุญเสริมบุญใส่ตัว ขอจงไม่กลัวเรื่องของกรรมจ้ะ
นี่นี่นี่ตาสนมานี่
นะ
บริจาค
นะ พี่น้องญาติโยมสังเกตก็แล้วกันว่าคนเราเนี่ย จะไปเมืองนอกเมืองนา เขายังต้องอาศัยวีซ่านะ
นี่นะครับเป็นจุดรับบริจาค คนก็มาเยอะอยู่นะครับพี่น้อง
มนุษย์เราจะไปโลกหน้าเนี่ยหลวงพ่อก็บอกว่าอาศัยบุญ
คนมาไล่หลายครับ
นะเพราะฉะนั้น วันนี้เรามาทำบุญไว้เป็นสะพาน เรามาบริจาคทานไว้เป็นเสบียง เพราะว่าบุญกุศลตรงนี้ จะได้มาหล่อมาเลี้ยงญาติโยมจะได้มาชุบชีวิตของเราเนี่ย ให้มีแต่ความสุขเบิกบานสำราญใจจ้ะ
บริจาค สวัสดีครับ
เราก็ถือว่ากุศลผลบุญที่
มาบริจาคอยู่ไสครับ นี่แม่นบ่
ญาติโยมได้ทำมาได้ในชาตินี้นะ
บริจาคใส่หม้องนี่แม่นบ่
ขออนุโมทนาบุญจ้า
เด็กหน่อยอันบ้าน
ญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนบุญทุกท่าน ขอให้มีอายุวัฒโนพินโยยิ่ง อายุยืนอย่างน้อยสักร้อยเก้าจ้ะ
ไหนเอามาใส่เจ้าก็ไปใส่เพิ่นไหม
วันนั้นเล่าให้ผ่อนผันพรรษา
คนเยอะมากเลยนะครับ
ความสุขนั้นก็ขอญาติโยมมีความสุขทุกเวลา ภาระนั้นนะขอให้อ่อนเหมือนแรงบุญจ้ะ
นี่นะครับจากทีมงานสนชัยของเรานะครับ คือไก่แท้ ถอยมาอีก
ปีหกสามนี้ที่จัดงานในนี้จะได้มอบ
ยังก่อ
ปัจจัยหรือว่า
ใช่ครับคนเยอะมาก
ทุนในการก่อสร้างโรงพยาบาลขอเชิญคณะกรรมการ
พี่น้องส่วนมากเลยสิเป็น
ทุกหน่วยงานเลย
ผ้าป่านะครับที่
โอ้ ทีมงานเป็นเลย
มา ร่วมนะครับสร้าง
มอบตรงนี้เลยท่านผออยู่ตรงนี้แล้ว
ของอำเภอบ้านไผ่นะครับพี่น้อง
ท่านผอเลยผอโรงพยาบาลอยู่แล้วผอไปอยู่แล้ว ขอเชิญคณะกรรมการนะตอนนี้ทุกท่านเลยนะทุกท่านเลย ขอเชิญขอเชิญมาด้านด้านด้านหน้านี้โยม
เขียน
จะมอบทุนในการก่อสร้าง เลยผู้ชมตรงหน้านะประจำปีหกสาม จะมอบก่อนเลยมอบไปแล้วก็จะร่วม อธิษฐาน ร่วมกันเรียกว่าทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจ ได้ตั้งใจมาแล้วตั้งอกตั้งใจมาแต่บ้าน ตั้ง ศรัทธามาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านแล้ววันนี้เราจะร่วมกันในการทอดถวาย ในการถวายผ้าป่านะวันนี้ขอเชิญคณะกรรมการนะคณะกรรมการผู้ทรงอำนาจซึ่งจัดงานไปแล้ว ลุงเยี่ยมไม่จัดนะ เราจัดไปแล้วจัดไปแล้วเนี่ยเราได้มอบทุนในการก่อสร้าง ในเบื้องต้น ในวันนี้ได้คหบดี
เอาใบเสร็จ
ได้ส่วน
เอาใบเสร็จเอาบ่
เราจะมีลำดับพิธีนะโยมนะเวลา
ใบเสร็จบ่
สิบนาฬิกา
เอา
เอาแค่ใบเสร็จก็ได้มั้ง
ประมาณสิบนาฬิกา
แล้วแต่สิแล้วแต่สิเฮ็ดให้ได้ไหม
สามสิบนะโยมเพื่อ รอศรัทธาญาติโยมบางส่วนที่ยังไม่ได้เดินทางมา
ครับธนชัยมันเขียนได้
เราจะเข้าสู่โหมดแห่งการประกอบพิธีทางศาสนาร่วมกันถวายผ้าป่า
เอารวมมาเลยเนาะ
เอาไปสนชัยก็ได้แนะนำสนชัยรถก็ได้
ผ้าป่าสร้าง โรงพยาบาลเพื่อจัดหาจัดซื้อครุภัณฑ์
เอา ไม่
ทางการแพทย์ให้
บ่ต้องเอาใบเสร็จก็ได้เอาสนชัยรถ
ทันสมัยที่สุดเพื่อจะดูแลพี่น้องสาธุชนที่มาพุทธ
ตามสถานีวิทยุบ้าน
มามารับบริการสถานที่นี่
แม่นแม่นแม่น
และให้หายจากโรคจากภัยและสิ่งก่อสร้างบางอย่างที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมเพื่อความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ
คนเยอะมากเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ ทางคณะกรรมการ จัดงานชุมชนหัวหน้าอำเภอ
ได้ยัง
ได้แล้ว
บ้านไผ่ปีหกสามกำลังเลยกำลังจะ
รออย่างนี่
ฮะ
มอบ
เอารออย่าง
มอบทุนในการก่อสร้างโรงพยาบาล
ก็รอยังไปยังไปเบิ่งบรรยากาศก่อนยังไป
เพื่อซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์และอีกหลายภาคส่วนนะโยมนะกำลังเดินทางมาอยู่เพราะฉะนั้นก็ ให้โอกาสบุญให้โอกาสแก่ผู้ตั้งอกตั้งใจและกำลังเดินทางมาอยู่มากมาย
คนหลายหลายพี่น้องครับคนหลาย คนหลายแห้งครับ
ผู้ที่
คนหลายเงินก็หลายมื้อนี้
คนหลายเงินก็หลาย
เป็นการเฉพาะก็มีคณะกรรมการคอยรับบริการบันทึกบุญของท่านไว้ในบัญชีบุญท่านรู้อยู่นะส่วนของคณะสงฆ์
ก็เดินไปเดินไป
อำเภอบ้านไผ่ก็มี คุณนายเลขาในการลงบันทึกบุญของท่านอยู่
บรรยากาศ บรรยากาศครับ
และจะร่วมกันทอดถวาย
อันนี้คือบรรยากาศภายในงานครับ
ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอำเภอบ้านไผ่ฝ่ายธรรมยุทธ์ได้เดินทางมาแต่เช้าพระคุณสมรักปัญญาคง
โรงทานก็หลายครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ
ได้มาร่วมช่วยต่อมา
โรงทานก็เยอะ นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้อง
เป็นประธานมาเป็นประธานในการถวาย ผ้าป่าในวันนี้
วันนี้ก็ถือว่ามา
อนุโมทนาขอขอบคุณขอบคุณ
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับพี่น้อง
ส่วนพระเดชพระคุณพ่อเจ้าอำเภอบ้านไผ่ฝ่ายธรรมิกาตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่
นะครับเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับงาน
จะมาร่วมในการ
เป็นผ้าป่าการกุศลนะครับ เพื่อสมทบทุน
เป็นประธานเช่นเดียวกันนอกจากนั้นคหบดี
สร้างไปเลยครับผม <laughs> สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลบ้านไผ่นะครับ
อำเภอบ้านไผ่ วันนี้ทราบข่าวว่า คุณแม่อัมพนีอาสานุรักษ์ซึ่งเป็นคหบดีของชาวอำเภอบ้านไผ่
คุณอันนั้นประลำงานพิธีนะครับประลำพิธี เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินรอบนี้นะครับไป
ได้ มาร่วมในการถวายแล้วก็คหบดีอำเภอบ้านไผ่หลายท่าน
อนุโมทนาบุญ นะครับ เพิ่นบอกว่าสามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้สาม
นะ สสกำลังอนุพอ
ลดหย่อนภาษีได้
กำลังคณะ
นะครับ
หลายท่านนะก็ได้มาเดินทางมาแล้ว
ก็เดินเข้าไปดูคนก่อน
ท่าน
บ่บ่ต้องเข้าไปทางในดอกตาสน
จำลงพระราและนายศรีนะแล้วก็คุณนายอำเภอของเราก็คือ
บ่ต้องเข้าไปทางในดอกพี่เฮาออกไปทางพี่
นายรุจิศักดิ์นายศรี
เดี๋ยวออกไปทางนอกทางพี่ ไปเบิ่งโรงทานไปเบิ่งโรงทาน
ก็ที่ ได้
พาพี่น้องไปเบิ่งโรงทาน
ได้ย้ายนะ
ครับ
ได้ย้ายไปอยู่
อยู่ทางต่างหาก
บ้าน
ที่สำนักงาน
ลงมาก่อนแล้ว
คือสวยแท้คักเนาะ
หัวหน้าสำนักงานจังหวัดขอนแก่นตรงนี้ลงมาแล้วตอนนี้ก็ลงมาดูแลพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่เพราะในอำเภอนี้
<laughs> ไปทำบุญและล่ะ
หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดถือว่า
ปาดเบิ่งดูเนี่ย
และในอำเภอบ้านไผ่มากๆนะซึ่งได้ประกาศในวันที่
เบิ่งสาวสวย เบิ่งสาวสวย
<laughs>
เดินเท้าเดินทางไป
อารมณ์ดี
ที่จังหวัดก็บอกว่า
ฮะ ฮะ
ผมจะเป็นนายอำเภอ
สาวเหลือหน่อย
ฮัลโหล
สุดท้ายที่ที่อำเภอบ้านไผ่ว่างานชื่นใจแล้วก็จะกลับมาดูแลอำเภอบ้านไผ่โดยเฉพาะส่วนของคณะสงฆ์นั้น
เออว่า ยังก่อ
ก็นายอำเภอเป็นผู้ประสานงานอย่างดีเยี่ยมเรียกว่าชาวอำเภอบ้านไผ่ได้
เออเออเดี๋ยวมางานอยู่เดี๋ยว
ผู้นำที่ดีทั้งส่วน ของ คณะสงฆ์และส่วนของบ้านเมืองคือนายอำเภอเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองและก็มีทางคณะสงฆ์ก็
เข้าไปขึ้นเวทีหมอลำเฮา
มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอำเภอทั้งสองส่วนนะก็ถือว่าได้นำพาสภาญาติโยมร่วมกันสร้างประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นถิ่นนั้นๆให้เกิดขึ้นนั่นเองและก็ได้ประโยชน์
มีหอดหมอลำพร้อมนะครับ เอาเอาจอนี้นะเดี๋ยวอันโอนเงินให้เขาเจ้าก่อน
นะวันนี้ก็ อีกสักครู่ก็จะเข้าสู่พิธีในการ ถวายพระป่าก็ขอเชิญญาติโยมที่เดินทางมาแล้วอยู่ด้านนอกก็
ตอนนี้เราก็
ด้านในยังมีเก้าอี้รองรับศรัทธาญาติโยมอีกมากมาย
ได้ ร่วมทำบุญนะครับ
เพราะฉะนั้นก็
ได้ร่วมทำบุญก็
สามารถเข้าไป นั่งได้นะอีกสักครู่ก็จะได้
โอ้โห เบิ่งลงท่านพี่น้องเบิ่งลงท่าน
ร่วมกันทอด ผ้าป่านี้ตอนนี้คณะสงฆ์ก็รวบรวม ปัจจัยต่างๆเกี่ยวกับหนักก็เลยทั้งหลายออกมาแล้ว
โอ้โห เอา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 ซอยกันกินซอยกันอิ่มบุญอิ่มใจ
ก็จะเป็นพระป่า
โอ้อิ่มบุญอิ่มใจ
ก็ให้ตรงนั้นตรงนี้
น้องจ้องหาปลาตัวโป่ง โรงทานนะครับโรงทานเยอะแยะเลย
ลำวงแค่เหนือแค่เหนือไปดู
แม่นะไป
แอน
ไปห้าเหมาล้อม
เย็นๆมาเดินเล่นไปตามกันนา เขียวเหลืองเรียงรองและข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั้นกันไทยไล่นั้นไทยยกยอเสียงก็ไม่สีโซฟังเป็นเพลงตะลุง
ไปเหมาลำวงกันจะก่อ
มัน
ฮะ
ใจปองก็ได้ดวนและต้องมาขี่ลังควายชมทุ่ง
อ๋อ เอาเดี๋ยวจะไป
ของสุขของสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็น
โรงทานเยอะมากเลยนะครับ
เป่าคุยแล้วพาเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา ขอบคุณนะครับสายทานบุญทุกท่านที่มาร่วมครับเอาพี่กินจังหวัดช้าๆหน่อยครับ อาบอผิดมาซอยกันเด้อปอผิดเด้อ แม่ยอดยายี อยากเป็นเศรษฐีหรือถึงได้มีแฟนใหม่ แม่เจ้าคนสวย ก็รวยกันใหญ่ขันหมากของไก่ชื่นอกชื่นใจใครหนอเบิกบาน ที่จนเงินทอง ขาดคนแลมองตัวเจ้าเนื้อทองเดินผ่าน น้องกุหลาบเขี
เหมาไปแล้ว เหมาไปแล้วสองรอบ
ยว คือแก้วดวงมารเสียสัตว์สาบานเสียสัตว์สาบานพลันเปลี่ยนใจ หากใครเจ้าดีเกินพี่ มีสุขเลี้ยงน้องได
ลำวงแคนเหนือนะค้รับ
ใจเอ่ยใจก็พายตรง ผมกระผม
ไปไทยไปยายพร อยู่ใส่แล้วอยู่ใส่
อย่าไปห่วงห่วงใย แก้วตายายี อยากเป็นเศรษฐีหรือถึงได้มีแฟนใหม่ อยากขี่รถเก๋ง เร่งอารมณ์ใครเพลอผิดพลังไปแม่ปวดหัวใจคราวใดกลับมา
เชิญค่ะนางรำสมประสงค์สมหวังสังวานเชิญค่ะ
ผู้ใดเต้นได้เขาว่าเป็นเด้อ สุขภาพ แข็งแรง
อันนี้หัวหน้าครับ หัวหน้าทีมงาน
แก้วตายา
<laughs>
ยี อยากเป็นเศรษฐีหรือถึงได้มีแฟนใหม่
เมื่อนี้เมื่อนี้นำพาลูกน้องมาจากคนเมื่อนี้
อยากขี่รถเก๋ง
สิบแปดชีวิตอ๋อสิบแปดชีวิต
เร่งอารมณ์ใครเพลินผิดพลังไป
เออนะครับเบื้องเบื้องหลังเด้อพี่น้องเด้อ
หัวใจคราวใดกลับ
นะครับนั่งล่ำมีแต่วงงามๆครับ สวัสดีครับ
อีกหนึ่งรอบคนเผาถ่าน คนเผาถ่าน เพิ่นเหมาหลายรอบไหม <laughs> โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะร่วมทำบุญต่อยอดพระป่าด้วยกันนะคะ
ครับ
ทางด้านหน้าฟลอร์รำวงนะคะมีเจ้าหน้าที่
โรงทานราดหน้านายศักดิ์
ดีเจนัดอยู่ใส่บุ้งมานี่
ขออะไรนะ
เจ้าเบอร์ไหนเจ้าเบอร์ไหน อ่านะครับพี่น้อง
ตั้งใกล้ เวทีป้อนหมอลำเด้อว่าท่านเพราะว่าจะได้กินง่ายๆว่าท่านเอาได้ได้เลย โรงงานนายศักดิ์ยอดผักบ้านไผ่รถตั้งใกล้ๆเวทีหมอลำเลยครับ อ้าวสามชาติ
เหมามาด้วยนะคะราดหน้าในศักดิ์หนึ่งรอบหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เรียนจบก็ไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบโจรก่อนเขา
บอบอบอลองว่าเป็นดอกลำวงนะ
เข้าป่าที่เราเข้าไปแบกฟืน พักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นฟ้าดังเสียงปืน
ทางนี้นะ พอไปทายทางหน้าบ่ได้เสียงมันดังโพดเสียงมันดังเขานี่
พอตกเย็นค่ำลงกลาง
ต้องทายทางหลังเอา
กลับบ้านแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าพี่สงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทั้งจนร่างกายทั้งมือไม้ดำด้านอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกเล่าให้เขารู้กันอาชีพกำนันคือการเผา
นี่นะครับรำวงย้อนยุคแคนเหนือครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้กับทีมงานสนชัยเด้อครับเด้อ
สายทานบุญหลั่งไหลมาครับโรงทานเราก็เยอะรับประทานอาหารแล้วก็มาเต้นต่อครับ เรียนจบก็ไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบโจรก่อนเผาเข้าป่าที่เรา
ไปท้ายทางหน้าบ่ได้พี่น้องเสียงเคียงมันดังครับก็เลยต้องท้ายทางหลังเอา
ไปแบก ถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นฟ้าดังเสียงปืน
ค่ะ
พอตกเย็นค่ำลงกลางคืน
มาผู้ใหญ่บ้านบ้านสมหวังสังวาง
กลับมาแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าพี่สงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทั้งจนร่างกายทั้งมือไม้ดำด้านอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกเล่าให้เขารู้กันอาชีพกำนันคือการเผาถ่าน
อ่าช่วยกันช่วยกัน วันนี้งานบุญของเรานะครับ อ่าเดี๋ยวมอบนักร้องหญิงนะครับ ประธานละไมสมหวังชัชวาลนะครับเหมามานะครับ แล้วก็หัวหน้าสุดาพร หัวหน้าห้องยาอีกสองรอบนะครับ หัวหน้าสุดาพรนะครับ แล้วก็ร้านลาดหน้านายศักดิ์ บ้านไผ่อีกหนึ่งรอบนะครับ
รำวงแคนเหนือย้อนยุคนะครับพี่น้อง
หัวหน้าเทพเทวีหัวหน้าผู้ป่วยนอกอีกหนึ่งรอบนะครับ อ้าวรอบนี้จัดให้เลยนะครับคุณครูวิลาวันนะครับนักร้องหญิง
จ้ะ ขอบคุณค่ะผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญนะคะ
อารมณ์บ้า เต้นตามนักล่ำไป
พวงมะนาวได้ยิน ตา ถึง พวงมะนาวได้ยินแต่เขาว่าที่สาวด้วยไกล น้ำข้ามดงคงไกล น้ำข้ามดงคงไกล หลอกไม่ไหวแล้วโดนไล่กลับมา คนบ้านนอก หลอกบ้านนอกด้วยกัน ไม่มีวันจะสมอุรา แม่แกสั่งนักหนาถ้าพบหน้าพี่ให้ไล่พี่ไปกลางนา พวงมะนาวจะรักกับสาวกองสาบานสัญญา เลิกเจ้าชู้ต่อสู้งานนา เลิกเจ้าชู้ต่อสู้งานนาถ้าผิดสัญญาจะโดนพระดำยา สวยงามมากค่ะวันนี้นางรำจากชุมชนสุวรรณการผลผสมค่ะ พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกบ้านนอกด้วยกัน ไม่มีวันจะสมอุรา แม่แกสั่งนักหนา ถ้าพบหน้าพี่ให้เลยพี่ไปกลางนา พวงมะนาวจะรักกับสาวกองสาบานสัญญา เลิกเจ้าชู้ต่อสู้งานนา เลิกเจ้าชู้
เข้าไปเก็บอยู่เสา
ต่อสู้งานนา
อ๋อบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมก็ได้ติดตบแล้วครับ
ถ้าผิดสัญญาจะโดนพระดำยา
สลับเพลงเร็วบ้างช้าบ้างนะครับเพื่อว่าให้นางรำได้พักพักพักผ่อนนะครับ ยังเหมามาอยู่นะครับตอนนี้หัวหน้าวรกมลนะครับหัวหน้าห้องผู้ป่วยเด็กนะครับหนึ่งรอบ นะครับแล้วก็สนชัยโปรโมชั่นนะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เลิกเจ้าชู้ต่อสู้งานนา เลิกเจ้าชู้ต่อสู้งานนา ถ้าผิดสัญญาจะโดนพระทำดาว
ปกติเรารับแต่ตอนกลางคืนเพราะว่านางรำเราจะสวยมากตอนกลางคืนนะ <laughs> อ่าพี่กินพี่กิน
ผิวหน้าไม่อายปากกระใสลำใจเลือดคอทำทำชายนี่หนอยามบ่ยอพระปานจะกิน ชมชอบเมืองสาวอ่างเมืองดาวเย้ายั่วรัวรินช่างเจนจัดกว่าสาวหกพินเพียงได้ยินกินใจไม่
จะจะ
โคปีบัวบานบ้านอยู่เขาลำเนาธนาเพราะจนการศึกษายังจะมาว่าเอาว่าเอา มิใช่บัวหลวงโปรดอย่าลวงนะจะเอาเช้าหากพี่เด็ดดงดอยแผ่วเบาคงขึ้นเงาเป็นดาวเงา
เอาลาดหน้านายสักเอามาตั้งตั้งข้างลำวงเลยครับ
โอเคนะครับพี่น้อง
นางล่ำไก่ผิวเป็นด้วยกันนะ
ให้พี่น้องเบิ้ง
ย่อนเยินยาลอกล้อนลงเลย
คร่าวๆนะครับ พี่น้องครับกับรำวง
คนบ้านนา
แท่นเหนือย้อนยุคนะพี่น้องเด้อนะครับ
ไร
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม
หักตราผิวซ้ำไม่ไหวอย่าถือโทษโกรธเคืองแก่ใจจงอภัย